สวัสดีครับ กลับมาพบกับหมอพิเชฐทาง YouTube Channel หมอพิเชฐอีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็จะพูดถึงต่อเนื่องถึงการที่เราพูดถึงเรื่องของประสาทรูป 5 แล้วเนี่ยเรามีการตรวจวิเคราะห์ประสาทรูปทั้ง 5 ซึ่งเทียบได้กับเส้นประสาทสมอง 12 คู่ แล้วก็เส้นประสาทไขสันหลัง 31 คู่ในส่วนที่เกี่ยวกับการรับอารมณ์ความรู้สึกที่เรียกว่า sensation and feeling เข้าไปแล้วนะซึ่งตรงนี้ก็เป็นตัวสะท้อนสิ่งที่เรียกว่าเวทนาขันธ์นะอันนี้ก็เกิดความรู้สึกขึ้นมาในขณะเดียวกันเนี่ยผมก็อยากจะอธิบายว่าในการตรวจร่างกายทางการแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยเวลาเราตรวจระบบประสาทเนี่ยเราก็ตรวจตั้งแต่ สมองส่วนซีรีบรัมผมชอบเรียกว่าสมองใหญ่มันจะเกี่ยวกับอารมณ์ความรู้สึกความคิดและการทำงานส่วนใหญ่แล้วก็สมองส่วนที่อยู่ด้านหลังนะเรียกสมองเล็กหรือซีรีเบลลัม แล้วหลังจากนั้นเราจะตรวจการทำงานของเส้นประสาทสมองทั้ง 12 คู่ตรวจการทำงานของเส้นประสาทไขสันหลังที่เชื่อมต่อกับสมองนะที่เรียกว่าการตรวจปฏิกิริยาสะท้อนกลับหรือ reflex แล้วก็มีการตรวจการทำงานของระบบประสาทรับความรู้สึก การตรวจการทำงานของระบบประสาทสั่งการแล้วก็ตรวจการทำงานของ เยื่อหุ้มสมองนะเยื่อหุ้มสมองจริงๆก็คือกิโลมะกังในทางการแพทย์แผนไทยก็จะทำให้เราได้ข้อมูลที่เกี่ยวกับการทำงานของระบบประสาทรวมไปถึงการรับรู้ความรู้สึกความคิดของผู้ป่วยได้ชัดเจนขึ้นแล้วทีนี้กลับมามองว่าแล้วทางการแพทย์แผนไทยมีการตรวจแบบนี้ไหมซึ่งก็อยากจะเรียนว่าการตรวจของทางการแพทย์แผนไทยก็จะเป็นตัวสะท้อนการทำงาน ของตัวแทนของธาตุดินที่ชื่อว่ามัตถเกมัตถลุงคังนะซึ่งมัตถเกมัตถลุงคังเป็นธาตุดินซึ่งอยู่ในส่วนของรูปปรมัตถ์28ในขณะเดียวกันการจะตรวจการรับรู้การทำงานของระบบประสาททั้งระบบมันจะดูแค่สมองและไขสันหลังหรือมัตถเกมัตถลุงคังอย่างเดียวไม่ได้มันก็ต้องกลับมาดูส่วนที่เรียกว่านามขันธ์ เพราะมันจะมีการรับรู้มีการแปลความและมีการตรวจประสาทรูปทั้ง5แล้วก็มีการมาประเมินหรือตรวจวิเคราะห์สิ่งที่เรียกว่านามขันธ์ซึ่งมีอยู่4ส่วนก็คือจิตกับเจตสิกก็ประกอบไปด้วยเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์และวิญญาณขันธ์ นะวันนี้ผมก็จะมา พูดให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องการตรวจวิเคราะห์ในส่วนเหล่านี้ ในกรณีที่แพทย์แผนไทยจะต้องตรวจร่างกายเนี่ยก็จะสามารถที่จะตรวจได้ว่าความผิดปกติของประสาทรูปทั้ง5เป็นอย่างไรก็เหมือนกับแพทย์แผนปัจจุบันเขาตรวจระบบประสาทนะตรวจร่างกายทางระบบประสาทการตรวจการทำงานของนามขันธ์ทั้งหมดนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์ สังขารขันธ์และวิญญาณขันธ์นั่นจริงๆทั้งหมดนั้นน่ะมันก็จะสอดคล้องกับการตรวจการทำงานของระบบประสาทของการแพทย์แผนปัจจุบันนะครับซึ่งการตรวจของการแพทย์แผนปัจจุบันผมได้พูดให้ฟังไปตอนต้นคลิปนะครับก็อย่างที่เรียนอย่างนี้ว่า อย่างการตรวจนามขันธ์หรือส่วนของนามหรือส่วนของจิตใจในทางการแพทย์แผนไทยก็มีนะคือการตรวจ เวทนา นะเวทนาก็คือ feeling กับ sensation feeling ก็เป็นความรู้สึกทางใจ sensation ก็เป็นการรับรู้รับสัมผัสนะครับประมวลความรู้สึกว่าระบบสิ่งที่เราได้รับมาเนี่ยชอบหรือไม่ชอบนะหรือเฉยๆเป็นความรู้สึกเป็นสุขทางกายหรือทุกข์ทางกายโสมนัสหรือโทมนัสนะฮะรู้สึกเป็นกลางรู้สึกไม่สุขไม่ทุกข์นะครับเป็นการแปลความรู้สึกของระบบประสาทหรือ sensation เช่นร้อนเย็นเจ็บปวดสั่นสะเทือนการรับรู้รสกลิ่นเสียงนะแล้วเกิดความรู้สึกทางอารมณ์จิตใจขึ้นมานะมี sensation เข้ามาแล้วก็ทำให้เกิด feeling ซึ่ง sensation ก็จะมาผ่านทางประสาทรูปทั้ง5นะแล้วก็เข้ามาทำให้เราเกิดความรู้สึกที่เป็นเวทนาก็คือเกิด feeling เกิด sensation ว่าชอบหรือไม่ชอบหรือเฉยๆขึ้นมาในส่วนของสัญญาขันธ์ซึ่งก็หมายถึง perception และก็ memory ก็เป็นจำสิ่งที่ได้รับและรู้สึกนั้นนะเป็นส่วนของความทรงจำของใจหรือความจำหมายนะในทางการแพทย์แผนปัจจุบันก็เรียกว่าความจำนั้นว่า memory นะซึ่งเป็นการทำงานของสมองใหญ่หรือสมองส่วน cerebrum นะครับจำเหตุการณ์ได้ทั้งความจำระยะสั้นคือไม่เกิน1เดือนก็เรียกความจำระยะสั้นนะเรียกว่า recall memory แต่ถ้าความจำนั้นเกิน1เดือนเป็นความจำระยะยาวนะก็เรียกว่า remote memory ซึ่งก็เป็นสิ่งที่แพทย์แผนปัจจุบันเขาตรวจกันแพทย์แผนไทยก็ตรวจได้ในส่วนที่เรียกว่า perception หรือ memory หรือสัญญานะการรับรู้ต่างๆนะครับการ รับรู้ว่าเราเอาเหรียญบาทเนี่ย มากำหรือเหรียญ10มากำซึ่งเราคุ้นเคยกับเหรียญบาทเหรียญ10แล้วเรากำแล้วเราก็รู้แล้วมันเป็นอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นการตรวจเรื่องของสัญญาหรือ perception หรือ memory ได้เช่นกันนะหรือการเอา ของปลายทู่มาเขียนที่หลังมือ หรือเขียนที่ฝ่ามือเป็นตัวกอไก่ขอไข่หรือเป็น A B C D เป็นวงกลมเป็นสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมซึ่งอันนี้เขาเรียก graphesthesia เนี่ยอันนี้ก็เป็นการตรวจเรื่องของ perception หรือตรวจเรื่องของสัญญาได้เช่นกันส่วนการกำเหรียญเนี่ยฝรั่งเขาเรียกว่า stereognosia กับอีกการหนึ่งก็คือการแยกแยะความรู้สึกว่า2จุดเนี่ยมันแยกแยะได้ไหมนะ ถ้ามันเกินกว่า5เซนเนี่ยเราจะแยกแยะได้เป็น2จุดถ้าเรารับสัมผัสพร้อมกันพวกนี้ก็เป็นความจำ นะความจำหมายนะที่เรียกว่าสัญญาขันธ์ฉะนั้นเนี่ยจะบอกว่าในทางการแพทย์แผนไทยไม่เห็นมีการตรวจระบบประสาทที่ละเอียดเหมือนการแพทย์แผนปัจจุบันคงไม่ใช่หรือการตรวจตัวสังขารขันธ์สังขารขันธ์นี่ก็คือ thought คือความคิดระบบคิดปรุงแต่งแยกแยะสิ่งที่รับรู้สึกรับรู้ได้จำได้เป็นส่วนที่ปรุงแต่งจิตนะสภาพที่ปรากฏของจิตทำให้เกิดความรู้สึกความโกรธความโลภความหลง นะให้เกิดความเมตตากรุณามุทิตาการแสดงสมาธิความฟุ้งซ่านความหดหู่ท้อถอยความง่วงความอายความกลัวอะไรต่างๆพวกนี้นะความพอใจอิจฉาตนีริษยาเป็นความรู้สึกเป็นความคิดพวกนี้ซึ่งปกติความคิดหรือตอทเนี่ยมักจะตรวจในทางจิตวิทยานะเพราะว่ามันเป็นการแปลความที่มากกว่าการทำหน้าที่ของสมองอย่างเดียวมันเป็นสมองร่วมกับความรู้สึกเพราะฉะนั้นก็พูดง่ายๆเป็นการทำงานของจิตนะร่วมกับสมองนะตรงนี้อาจจะต้องตรวจนะโดยการวิเคราะห์ทางจิตวิทยาเข้าไปประกอบ ส่วนวิญญาณหรือ consciousness เนี่ยอันนี้ก็หมายถึงระบบรู้สิ่งนั้นๆผ่านทาง ตาหูจมูกลิ้นกายใจหรือประสาทรูป5ก็คือเมื่อกี้จักขุประสาทรูปโสตประสาทรูปฆานประสาทรูปชิวหาประสาทรูปหรือกายประสาทรูปก็เป็นการรับรู้อายตนะภายนอกหรือเขาเรียกว่า sense object ก็รู้ว่ารูปมันเป็นยังไงเสียงเป็นยังไงกลิ่นเป็นยังไงรสเป็นยังไงอารมณ์เป็นยังไงนะความรู้สึกเป็นยังไงซึ่งตรงนี้ด้านการตรวจตรงนี้ แพทย์แผนปัจจุบันก็ใช้คำว่า consciousness เพราะนั้นวิญญาณขันธ์ก็คือการตรวจ consciousness นั่นเองซึ่ง consciousness เนี่ยก็เป็นวิญญาณถ้าบอกว่าวิญญาณขันธ์ก็จะประกอบไปด้วย6ส่วนด้วยกันก็คือวิญญาณทางหูวิญญาณทางตาวิญญาณทางจมูกวิญญาณทางลิ้น วิญญาณทางประสาทสัมผัสแล้วก็ วิญญาณทางความรู้สึกที่เรียกว่าโผฏฐัพพะธรรมารมณ์นะตรงนี้ก็เป็นการตรวจทีนี้ในทางการแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยเขาก็จะตรวจการทำหน้าที่ของสมองใหญ่นะที่เรียกว่า consciousness หรือการรู้สติซึ่งก็จะดูว่าคนคนนั้นนะรู้ตัวดีเขาเรียก alert นะถ้าการรู้ตัวลดลงไปหน่อยนะอาจจะมาด้วยซึมนะหรือ drowsiness หรืออาจจะมาด้วยสับสนหรือ confusion ก็ได้แต่บางคนเนี่ยก็ซึมมากนะพอปล่อยให้อยู่เฉยๆก็หลับไปนะพอปลุกขึ้นมาก็พอจะตื่นมาคุยกันได้อันนี้เขาเรียก stuporous หรือซึมลึกแต่ถ้า หลับไปตลอดเลยนะไม่รู้ตัวไม่ลืมตาขึ้นมาเองเลยเงี้ยอันนี้เขาก็เรียกว่าหมดสติซึ่งหมดสติก็มีหมดสติแบบ กึ่งรุนแรงหรือที่เรียกว่า semi coma กับหมดสติรุนแรงหรือที่เรียกว่าโคม่าอันนี้ก็คือการทำงานของ consciousness คนที่โคม่าเนี่ยการรับรู้ของวิญญาณขันธ์ก็จะเสียไปนะฮะแต่ในทางการแพทย์แผนปัจจุบันก็อาจจะเรียกว่าเป็น consciousness ดูในภาพรวมโดยอาจจะแบ่งออกเป็นระดับระดับระดับอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งตรงนี้ในทางการแพทย์แผนไทยก็ประเมินแต่ว่าอาจจะไม่ได้เขียนเป็นรายละเอียดไว้ชัดเจนเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะถามว่าเรามีไหมเราก็มีนะครับเพราะว่าคนที่มีภาวะหมดสติหรือหมดสติรุนแรงเนี่ย semi coma หรือโคม่าเนี่ยการรับรู้ทางตาวิญญาณทางตาก็เริ่มหายไปวิญญาณทางหู วิญญาณทางการสัมผัสอะไรต่างๆก็อาจจะหายไปแล้วถ้ารุนแรงมากขึ้นวิญญาณทั้ง6ส่วนก็ไม่รับรู้เลยนั่นก็คือการเสียชีวิตที่เราเรียกว่าวิญญาณขันธ์ออกจากร่างหรือจิตออกจากร่างนะครับอันนี้ก็เป็นการอธิบายที่สอดคล้องกับความเป็นวิทยาศาสตร์ในเชิงของการแพทย์แผนไทยนะซึ่งการแพทย์แผนไทยเราเนี่ยก็อาศัยองค์ความรู้จากพระพุทธศาสนามาประกอบรวมไปถึงเรื่องของอายุรเวทของอินเดียเข้ามาประกอบกันด้วยเพราะฉะนั้นในการตรวจร่างกายทางการแพทย์แผนไทยถ้ามีการตรวจในสิ่งที่เรียกว่าเบญจขันธ์ก็คือรูปขันธ์ เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์ครบทั้ง5กองหรือ5ส่วนเนี่ยก็เท่ากับเราตรวจร่างกายคนไข้ครบถ้วนเหมือนกับที่ทางการแพทย์แผนปัจจุบันเขาตรวจครบถ้วน ทุกระบบเช่นกันนะครับอันนี้ก็อยากให้พวกเราเห็นภาพนะครับว่าการเรียนรู้ทางการแพทย์แผนไทยก็มีการเรียนรู้ในเรื่องของร่างกายมนุษย์ที่ละเอียดลึกซึ้งไม่ได้น้อยไปกว่าที่เรียนในวิชาทางการแพทย์แผนปัจจุบันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราได้เอาความรู้เหล่านี้มาช่วยวิเคราะห์คนไข้เนี่ย นอกจากรูปหลักๆซึ่งเรามักจะดูกันเป็นหลักแล้วก็คือเบญจมหาภูตรูปก็คือธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟและอากาศธาตุซึ่งผิดปกติอย่างนี้สะท้อนโรคนั้นผิดปกติสะท้อนอย่างนี้ถ้าเราดูลึกไปถึงอุปาทายรูปอีก24รูปด้วยก็จะสะท้อนความทุกข์ของผู้ป่วยหรือที่เรียกว่า suffering ได้เพราะจริงๆแล้วเนี่ยคนไข้หลายคนเนี่ยอาจจะมาด้วยเรื่องของ ทุกข์ที่มีโรค นะหรือไม่มีโรคก็ได้บางคนมีโรคก็ทำให้เกิดความเจ็บป่วยและทำให้เกิดทุกข์นะฝรั่งเขาเรียกมี disease และทำให้เกิด illness แล้วก็ทำให้เกิด suffering ก็คือมีตัวโรคแล้วทำให้เกิดความเจ็บป่วยและทำให้เกิดความทุกข์แต่ในขณะที่คนไข้อีกหลายคนหาตัวโรคไม่เจอมันไม่มีความผิดปกติอะไรที่ชัดเจนแต่เขามีความเจ็บป่วยอยู่ นะเขามีความเจ็บป่วยมันไม่มีผิดปกติทางพยาธิสภาพแต่มันมีความผิดปกติทางสรีรวิทยาอยู่นะแล้วก็นำไปสู่การเกิดความทุกข์นะของผู้ป่วยเพราะฉะนั้นเนี่ยแพทย์ถ้าจะดูแบบองค์รวมก็อาจจะต้องดูให้เห็นทั้งเขามีโรคไหมเขามีความเจ็บป่วยไหมเขามีทุกข์ไหมซึ่งการตรวจร่างกายที่เป็นองค์รวมคือครบถ้วนทั้งร่างกายจิตใจหรือทั้งรูปและนามถ้าในทางแพทย์แผนไทยเขาเรียกว่าตรวจทั้งเบญจขันธ์เนี่ยก็จะทำให้เราประเมินคนไข้ได้ทั้งหมดแล้วก็จะสามารถที่จะดูแลผู้ป่วยได้ทั้งกายและใจก็จะนำไปสู่การดูแลแบบองค์รวมหวังว่าคลิปนี้คงจะทำให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้มีความเข้าใจนะองค์ประกอบของร่างกายมนุษย์ซึ่งมีการวิเคราะห์ศึกษาแยกแยะในทางการแพทย์แผนไทยซึ่งจะนำไปสู่การตรวจวินิจฉัยวิเคราะห์แล้วก็วินิจฉัยเพื่อการรักษาโรคต่อไปฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากหมอพิเชฐครับคลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ